ครับช่องช่างเกรซวันนี้มาส่งปืนหนังสติ๊กแปดมิลนะครับผม เป็น ชุดพร้อมใช้นะครับผมเป็นชุดพร้อมใช้แปดมิลนะครับ เป็นงานพันท้ายไม้สักทองนะครับ กระบอกนี้ เป็นแบบ ลายสวยๆจัดๆเลยนะครับ ท้ายไม้สักทองนะครับ ยิงลูกแปดมิลนะครับพันท้ายยาวแปดสิบนะครับต่อท้าย ด้วยเส้นอะคริลิกสีขาวนะครับตัดเส้นให้แล้วก็ต่อท้ายไม้ขี้เหล็กนะครับ สีดำสวยงามเลยนะครับ เป็นสองมิตินะครับกระบอกนี้เป็นแก่นติดกระพี้นะครับผม ลายสวยมากนะครับ ขอบไกทองเหลืองเลยนะครับ แล้วก็เป็นชุดแปดมิลนะครับ ชุดแปดมิล ส่งไปพร้อมกันเลยนะครับเป็นพร้อมใช้ก็ถอดประกอบไปให้นะครับรุ่นนี้ ไปถึงก็จะมีน็อตอยู่ในถุงซองนี้นะครับผม ซองอะไร นะครับมีน็อตน็อตยาวนะครับยึดด้านหลังรางนะครับผม น็อตสั้นยึดด้านหน้านะครับผม เป็นชุดสี่แรงดึงนะครับผมก็แถมยางไปให้อีกชุดหนึ่งนะครับผม สี่แรงดึงเหมือนกันนะครับ เพื่อ ลูกค้าเอาไว้สำรองหรือว่าเอาไปเสริมได้นะครับมัดเพิ่มนะครับข้างหน้าแล้วก็มาเกาะที่หูข้างหลังนะครับไม่ต้องเจาะรูนะครับเพราะว่าผมจะมีหูเหมือนลูกดอกยิงปลานะครับแบบนี้นะครับ ก็จะมีเชือกสายร่มให้พร้อมนะครับผมแล้วก็ยางแล้วก็ลูกกระสุนแถมให้นะครับแถมฟรีให้ห้าสิบลูกนะครับ ลำยาวหนึ่งเมตรนะครับผมตามที่คลิปก่อนหน้านี้บอกไว้เลยนะครับก็มีศูนย์หน้านะครับตัวนี้จะเป็นลำดำนะครับ ก็จะเจาะใส่ลูกตรงนี้นะครับ เจาะใส่ลูกให้ด้านหน้าลูกเลื่อนนะครับ เป็นไก safe lock ในตัวนะครับผม เวลายิงแล้วไกจะไปข้างหลังแบบนี้นะครับ แต่เวลาขึ้น ขึ้นลูกเลื่อนมาไกก็จะอยู่ที่ตำแหน่งที่พร้อมใช้นะครับผม ส่วนลูกเลื่อน ส่วนลูกเลื่อนนะครับผมมี แม่เหล็กดูดลูกนะครับ เพื่อล็อก ลูกให้ไม่ไหลไปข้างหน้านะครับผม รางก็ผ่าไม่สุดนะครับเหลือไว้ประมาณหนึ่งเซนนะครับผม เวลายิงนะครับแรงเหวี่ยงของยางจะดีดอยู่ประมาณนี้นะครับผม ดีดอยู่ประมาณนี้นะครับ ดีดมาปุ๊บแค่ประมาณนี้แต่ถ้าเราใช้ยางหลายเส้นก็อาจจะดีดมาประมาณครึ่งนะครับผมไม่ถึงข้างหน้านะครับผมทดสอบแล้วนะครับผม ทดสอบแล้วตัวนี้แม่นมากนะครับในระยะหวังผลก็อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรถ้ายางตึงก็สามสิบ เมตรได้นะครับผมแต่ระยะยิงไกลนี่เป็นร้อยเมตรนะครับแต่ระยะหวังผลอยู่ประมาณนี้นะครับสิบห้า ยี่สิบ สามสิบ เมตรนะครับผมประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็ลองไป ทดสอบนะครับลองทดสอบฝีมือยิงสักลูกสองลูกสามลูกนะครับวิธีการการกระสุน ว่าแม่นกลุ่มกระสุนออกแบบไหนนะครับผมเพราะว่าผมเทสให้ทุกกระบอกนะครับ ซื้อไปก็สามารถยิงได้เลยนะครับผม เอาไปเล่นเป็นเกมกีฬานะครับหรือเอาไป ใช้ ล่าสัตว์ก็ได้นะครับผม ออกล่าก็ได้นะครับ ความแรงนะครับก็อยู่ที่ยางนะครับ ขึ้นอยู่ที่ยางนะครับ ถ้ายางหลายเส้นก็จะยิ่งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วสำหรับยางนะครับผมยางลูกค้าก็ใช้ได้ทุกชนิดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยางไทยยางพม่ายางจีนนะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ยางแบนยางกลมได้หมดนะครับ ได้ทุกขนาดเลยนะครับ อยู่ที่เรามัดเอานะครับ โอเคนะครับ พันท้ายก็แจ้งไว้แล้วเนาะความยาวนะครับแปดสิบเซนนะครับถึงเก้าสิบเซนนะครับ ก็จะแกะแก้มให้นะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ ท้ายตัวนี้จะเป็นเรียวบางหน่อยนะครับทำให้ดูเบาสวยกระทัดรัดนะครับ ดูเหมือนของจริงนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นปืนหนังสติ๊กนะครับแปดมิลนะครับผมเป็นแบบยิงลูกเหล็กนะครับโอเคนะครับ สนใจตรงไหนนะครับ หรือสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อนะครับ สามารถสอบถามมาได้นะครับนะครับ พอรู้นะครับผมก็แจ้งไว้ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าพอเข้าใจนะครับผมอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ลูกค้าที่เรื่องมากนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องทักมานะครับ ผมถ้าเรื่องมากนะครับ แต่ถ้ามาถามกันนะครับ ได้ครับช่างเกรซไม่ว่าอะไรเลยนะครับ มาถามหรือสอบถามอะไรอย่างนี้นะครับ ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเรื่องมากนะครับ ถ้ารู้ดีกว่าช่างนะครับ รู้ดีกว่าช่างก็ไปทำเองนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องทักมาไม่ต้องโทรมานะครับ ถ้ารู้ดีกว่าช่างนะครับ แต่ถ้ามาปรึกษากันคุยกันดีๆ ได้ครับผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับผม อันนี้ไม่ได้ตำหนิให้ลูกค้านะครับ แต่บางท่านบางทีเก่งกว่าผมนะครับ เก่งกว่าผมก็ต้องไปทำเองนะครับก็ต้องไปทำเอง แต่ถ้าติเพื่อก่อนะครับ ตัวนี้ไม่ว่านะครับ ผมติเพื่อก่อไม่ว่ากันนะครับ ติเพื่อก่อ ติเพื่อก่อหรือว่าบอกเพื่อแนะนำในสิ่งดีๆ ไม่ว่ากัน แต่ที่เก่งกว่านะครับทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้งี้งี้สอนนะครับ แบบนั้นไม่เอานะครับผม แบบโชว์เหนืออย่างนี้นะครับ ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องโทรมาหรือไม่ต้องทักมานะครับ ผมถ้าโชว์เหนือนะครับ เรื่องมากนะครับ มันเป็นการเรื่องมากนะครับ ถ้าเป็นการเรื่องมากนี่ไม่ต้องทักมานะครับ ผม โอเคนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งไว้ที่สนใจนะครับ ที่โทรมาปรึกษามาคุยได้ครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ